จะใครจะรู้ว่ารถบี้ไปไม่รู้กี่รอบ
แต่ แต่มันจะมาตายวันนี้เผาตรงไหนดีตรงไหน
เผาในบ้านไปแล้วสกุจี้ไม่ไหม้แต่บ้านอะไม่เหลือ
เผา เออ
มันต้องอยู่แม่ลงยันแล้ว
คือถ้ามันยังอยู่นี่โยโยยอมใส่กางเกงในตัวเดียวไปเซเว่นเลย
ทุก
ไม่ไม่
ไม่
ไม่เหลือ
ไม่
<laughs> ไม่เหลือ
โยพอแล้วพอแล้วโยไม่สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่ก็จะมาโดนลงโทษแล้วนะที่ จับฉลากทำสลามแล้วแม่แพ้นะคะจริงๆมีน้องๆมาช่วยประท้วงมากเลยว่าของแม่เป็นสลามแม่ไม่แพ้แม่อย่าใส่กางเกงนะอะไรอย่างนี้
อยากให้พ่อใส่กางเกงกันสุดชี่วิต
ใช ใช่แบบแม่อย่าใส่หนูไม่อยากให้แม่ใส่อะไรอย่างนี้
แต่แม่ยอมรับเองอะว่ามันไม่เป็นสลามอะใช่ไหม
เออก็มันยังไม่ได้แบบเป๊ะเหมือนทุกทีอะไรอย่างเงี้ยเออเออเออรับไปแล้วอะ
เออ อ่ะ รับไปแล้วทีนี้มาถึงบทลงโทษเรามีบทลงโทษสองอย่างใส่กางเกงโชว์ก้นกับเผา
สกุชี่
สกุชชี่แม่ก็เลยเลือกนี่
เพราะว่า
เผาสกุชชี่ที่แม่บอกว่ามันเป็นอมตะ
เพราะว่าแม่จะไม่ใส่กางเกงโชว์ก้นไปที่นั่นแล้วค่ะเขาจำแม่กันได้แล้วเดี๋ยวนี้ไปซื้อขนมไม่เฌอแตมโดนมองแปลกๆนะขอเว้นไว้สักพักนะ ก็เลยจะมาเผาสกุชชี่ซึ่งอันนี้เราเคยยืนยันกันมาแล้วนะด้วยวิดีโอขับรถทับสกุชชี่ดูสิ คุณพ่อขับเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังบิดบูบี้นะ
นี่สภาพมันนี่กลับมาเออกลับมานี่ยังยังเป็นสกุชชี่ที่ดูดีมากเลย
กิ๊กไหม นี่คือ เราเอาไปอาบน้ำมาก็คือแค่ล้างน้ำเอาขี้ฝุ่นออกนะคะเหมือนเดิม
โอ้โหล้างน้ำเอาขี้ฝุ่นออกออกมาใหม่ใส่กิ๊กเลย
เออ
นี่แต่
จะใครจะรู้ว่ารถบี้ไปไม่รู้กี่รอบ
แต่แต่มันจะมาตายวันนี้
ไม่
มาชาชาปนกิจ
นี่ มันมีรอยมันมีรอยตรงนี้ แต่อันเนี้ยแม่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นรอยเก่าที่แม่กับเฌอแตมเล่นกันมาตั้งนานแล้วหรือเปล่าหรือเกิดจากวันนั้นแต่แม่เพิ่งเห็นนะคะแต่รอยแค่นี้กับการโดนรถทับซะขนาดนั้นแม่ว่าเก่งมากแล้วแหละ
เออมันใหม่กิ๊กมากเลยนะใหม่เหลือเชื่อเลยนะเนี่ย
ใช่ อันเดิมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อืม
แต่วันนี้จะไม่อยู่แล้วใช่ไหม
อยู่ทีนี้ลูกอึดลูกอึดกุ๊กไก่ของแม่นะ
<laughs> ยังมีลูกอึดนิโยให้เอามาเผานะ <laughs> มันจะอยู่อีกเหรอ
มันต้องอยู่แม่ลงยันแล้ว คุยกับเราด้วยว่าลูกอึด มาลูกอึดมาช่วยแม่ก่อน
นี่ถ้า ถ้ายังยืนยันว่าคือถ้ามันยังอยู่นี่โยโยยอมใส่กางเกงในตัวเดียวไปเซเว่นเลย
ทุกทุกวันใส่กี่ตัว คุณพ่อไม่ต้องมาเลยนะคือไม่ได้ตื่นเต้นนะใส่กางเกงในตัวเดียวไปเซเว่นเนี่ยฮะ
เอออันนี้นี่ถ้าเผานะนี่พ่อบอกตรงๆนะนี่ถ้าเผาแล้วมันยังอยู่นะพ่อพ่อจะใส่กางเกงโชว์ก้นไปเซเว่นเลย
โอเค
ไปปั่นไปปั่นจิ้งหรีดหน้าเซเว่นสิบรอบด้วยเออ
เอาเอาโอเค เจอกันแน่เพราะอันนี้รอดแน่นอนแม่เป่ากระหม่อมมาแล้ว
โอ
น้ี่
นี่แม่เอาอะไรมายืนยันเนี่ยฮะ อ่าไปเลยดีกว่าไปเผาเลยดีกว่าเผาตรงไหนดี
ก็ตรงนี้แหละ
เผาตรงไหน
เผาในบ้านไปแล้วเดี๋ยวไม่มีที่อยู่สกุจี้ไม่ไหม้แต่บ้านอะไม่เหลือ
เผา เออ นี่เรามาเล่นกันนอกบ้านนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะจุดไฟเด็กๆอย่าเอาไปเล่นกั่นนะครับ
ใช
อันตราย
เออ เด็กๆห้ามเล่นนะคะ อันตราย อันนี้แม่เสกเวทมนต์วิเศษของแม่ไว้นะ จะไหม้หรือเปล่ายังไม่รู้นะ
เล่นไฟไม่ดี เล่นไฟไม่ได้อยู่แล้วเด็กๆนะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเอาไปเผากันเลยเอาไปวางเลยปะ
อืม ใช่ ตรงอิฐแล้วกันนะ
เอาตรงพื้นดินดิ จะมาเผาอะไรตรงกระเบื้อง
แล้วทำไมสนามหญ้าบ้านเราถึงไม่มีหญ้า มีใครรู้บ้างไหม
อ่ะเผาเลยเผาเลย
อุ๊ยไฟแช็กลืม
อ่ะอะไรจะมาเผาสกุชชี่แต่ลืมไฟ เผาเลย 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 เผา
โยมาเผา ทำไมร้อง
ทำไม่ลง อ่ะเอามาโยเผาเอง
สงสารกุ๊กไก่อะเกิดมันไหม้ทำไงอะ
มาโยเผาเองมาถือกล้องดีๆ
พอนิสัยโหดนะ ห่างๆนะเดี๋ยวบึ้มขึ้นมานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะเผาสกุชชี่แล้วนะฮะ เผากันแบบจริงๆจังๆ
เฮ้ย เป็นไง
โหมันไม่ติดไฟอ่ะ
เป็นไงล่ะอ่า
เฮ้ยมันไม่ติดไฟจริงๆอ่ะ
อ้าว เจ๋งปะล่ะ
มันไม่สามารถมันไม่สามารถลุกเป็นไฟได้ มันไม่สามารถลุกเป็นไฟได้
อยู่ไปใกล้
เฮ้ย แล้วมันก็ไม่ไหม้ด้วยนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเราไปดูใกล้ๆขอไปดูใกล้ๆ
มันไม่ไหม้ด้วยนะ
ไฟจริงเปล่าไฟเย็นเปล่า
มันไม่ไหม้ด้วยนะเนี่ย
เป็นไงล่ะธรรมดาไหมล่ะกุ๊กไก่อะ
ทำไมอะ ทำไมไม่ไหม้อะ ทำไมไม่ไหม้อะ กุ๊กไก่ กุ๊กไก่
ไฟจริงเปล่า
เออ นั่นสิ
ลองจับดิ
ทำไมอะ
เอามีความฮา
ในกล้องเห็นไฟไหมเนี่ย
เห็นเห็น
เออ นี่มันไม่ไหม้อ่ะ พอพอดิสุมไฟ
ดูพ่อดิ ติดไหมใบไม้ติดไฟปะ ติดปะ
ใบไม้ติดไฟนะฮะ นี่ไฟจริงนะครับเนี่ย
เอองั้นก็ใบไม้ติดแล้วว้าวเอาใบไม้หลายๆอันดิเอาแม่ก็
บ้าน บ้านเรานี่ใบไม้แห้งเยอะมาก
เอาใบไม้วางข้างล่างแล้วเอากุ๊กไก่วางข้างบนน่ะเอา
กุ๊กไก่ แม่ แม่กุ๊กไก่ยุนะ นี่แน่
ว่าไฟจะไหม้บ้านป่ะอ่ะ
เด็กๆอย่าไปเล่นกันนะครับ เฮ้ย
เด็กๆอย่าเล่นนะคะเล่นไฟไม่ได้นี้พ่อกับแม่โตแล้วนะ มาเล่นให้ดู
โห มีความ มีความคงทนนะ
เฮ้ย
โห
เอ้า
อะไรเนี่ย
ก็เป็นสรุปแล้วไงว่าไม่ไหม้อ่ะ
ไม่ได้
พอแล้ว
ต้องเผาให้ได้
ไปใส่กางเกงก้นได้แล้วไปเซเว่นหนึ่งร้อยบาท
โอ้โห อือหือ นี่นะ
เฮ้ยไม่ไหมโย
ไม่ไม่ ไม่ไม่
ไม่
ไม่เหลือ
ไม่
ไม่เหลือ
โยพอแล้วพอแล้วโยไปแล้วพอแล้วถอยไป โยเสียงนางมารมากมันไม่ไหม้พอแล้วจบจบ
มันไม่ไหม้อะไร
มันไม่ไหม้จบแม่เราจะเอากล้องลงไปในไฟแล้วนะ พอหยุดหยุด
สกุชชี่มันจะไม่ไหม้ได้ยังไง
นี
โอ้ควัน
่
อืม เฮ้ยมันไม่เป็นไรเหรอ
ใช่ค่ะใช่ทุกๆคนแม่รอดแล้วคุณพ่อต้องใส่กางเกงก้นแล้วค่ะเด็กๆ
เฮ้ย เด็กๆมันเหลือเชื่อมากสกุชชี่
ร้อนไหม
อู้ร้อนร้อนร้อน มันไม่เป็นไร
พอแล้วโย พอแล้วมันไม่ไหม้ก็มันคือมันไม่ไหม้ไง
มันไม่ไหม้สกุชชี่แม่มันไม่ไหม้
ฝุ่น
มี มีรอยด่างๆดำๆอยู่ตรงนี้
แต่ไม่ถือว่าไหม้
มีรอยดำๆเอาเป็นว่าเราเราทำกันพอหรือคือเราพยายามแล้วนะทั้ง ทั้ง ทั้งก่อฟืน
แต่ยกขึ้นมาให้ดูใบไม้สิว่าเป็นไปยังไงไปแล้ว
ใบไม้พอเป็นอย่างนี้ไปแล้วอะอู้แต่สกุชชี่นี่ขอบอกว่าอุ่นๆนี่ถ้าเป็นของกินจริงๆนี่น่ากินมากเลยนะ
ขนมปังขาไก่
ขนมปังขาไก่ ทำไมมัน
โอ
ทำไม้
โอ
ทำไมมันถึงไม่ไหม้อะ
้ รอดจ้ารอดจ้ามอมแมมอีกแล้วอ่ะแต่รอดยังไงเนี่ยตกลงคุณพ่อต้องใส่กางเกงเปิด เปิดก้นไปเดินเซเว่นแล้วเย้
โอ้ ใครใครเขาอยากจะดูพ่อใส่กางเกงโชว์ก้นไปเดินเซเว่นบ้าง
เยอะเลยเยอะเลยเด็กๆอยากดูเยอะเลยคอมเมนต์เลย
จริงหรือเปล่าอ่ะเด็กๆถ้าอยากจะดูจริงๆคอมเมนต์มาเดี๋ยวดูคอมเมนต์แล้วพ่อใส่ไปโชว์เลยวิดีโอหน้า
คอมเมนต์เลยปั่นจิ้งหรีดปั่นตุ๊กแกอะไรด้วย
ปั่นจิ้งหรีดด้วย จิ้งหรีดด้วย
เออ
เออเวรกรรม นี่ของของแม่ทนจริงๆนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าพ่อจะหาวิธีทำลายขาไก่อันนี้ในโชว์อีกทีซิมันเลอะอะไรนิดนึง
โอ้ย มันก็เลอะขี้ฝุ่นสิไปกิ้งกิ้งอยู่บนดิน
ไม่ใช่ข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังมันก็มีนิดนึง
เออนั่นสิมันไหม้นะเห็นไหม
แต่มันไม่เข้ามันอืม
มันไม่เข้าเออมันไม่เข้า
มันไม่เข้ามันนิดเดียวนิดเดียวไม่ติดไฟพลึบขึ้นมา
เออเอ้ยมันไม่เหมือนที่พ่อคิดไว้เลยนะพ่อคิดว่าเวลาจุดไฟปึ๊บมันจะบึบ ขึ้นมาเลยอ่ะนี่มันไม่ใช่เลยอ่ะ
เด็กๆห้ามเล่นเองนะคะอยากทำอะไรบอกแม่เดี๋ยวแม่ทำให้ดูห้ามเล่นเองเด็ดขาดนะอันตรายนะ อ่าเรียบร้อยอย่าลืมคอมเมนต์บอกนะคะว่าอยากเห็นคุณพ่อใส่กางเกงเปิดก้นไปเดินเซเว่นนะเดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันครั้งหน้าว่าสภาพเป็นยังไงแต่เท่าที่ดูตอนนี้โอเค แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะ คุณพ่อโยเย แล้วก็น้องเฌอแตมที่เพจ แล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะ วันนี้แม่กับคุณพ่อไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ